ทุกคนรักตัวเองได้ ทุกคนมีพลังของตัวเอง
แล้วพอเห็นเพื่อนๆเปลี่ยนนะไงแต่ละคนเนอะเห็นตั้งแต่วันแรกอยู่กันมากี่ปีแล้วอะตั้งแต่บางคนนี่ที่อ่อนแอสุดๆเลยไหมทุกวันนี้เขากลับมามีพลังไหมเพราะว่ามีกำลังใจ
ใช่ ใช่ ครูอีกสิ่งหนึ่งนะ บางทีเรามองเห็นไอดอลผิด เรามองเห็นว่าเขาเข้มแข็ง เรามองเห็นว่าเขา strong ขึ้น แต่จริงๆอ่ะเขาหลงทางอยู่ มันก็ต้อง ต้อง ต้องดูเหมือนกันเนาะ
นั่น community สำคัญไหมอืม
ว่า ใช่ใช่สำคัญมาก
เพื่อที่จะมาสะกิดในสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ถูก ไม่งั้นไม่รู้แถมยังหลงทางอีกต่างหากหนักกว่าเดิม สำคัญมาก
ก็เกาะไว้เอาตัวเอง
ขอบคุณนะคุณครู
<laughs> อาสาธุนะอ่ะส่งความรักหน่อยไหมเนี่ยอ่ะอื
<laughs>
มเอามาความรักสามสี่ปังเย่ <laughs> อืมดีใจกับตัวเองไหมเนี่ยอืมนะ
จริง ดีใจและเข้าใจแล้วครูว่าทำไมครูถึงอะพยายามให้เข้า Better พยายามให้เข้า Ignite พยายามให้เข้า Creator คือถ้าเป็นไม่ได้อะคือทุกคนควรมา process นี้จริงๆ ไม่ว่าคุณจะอ่อนแอแค่ไหนหรือเข้มแข็งแค่ไหนอะมันมันต้องมันต้องมีโมเมนตัมมันต้องมี community มันต้องมีความสม่ำเสมอ เพราะทุกอย่างมันมีสิ่งล่อ สิ่งหลอก สิ่งเร้าเราตลอดเวลาจริงๆเลยครู
ที่ทำให้เราขาดสติแล้วไปกระตุ้นกิเลสความอยากความทุกข์ด้วยความไม่รู้ทั้งหมดค่ะ
ใช่ ด้วยความไม่รู้ด้วยความไม่เต็มของหัวใจ
อืมอืม
นี่มันโหดมากเลยครู
ใช่เราเลยสร้างโซพนอเนอะเห็นไหมโซจิตวิญญาณที่แท้จริงที่มีแต่การให้ช่วยเหลือที่ตัวเองเต็มข้างในก่อนนะไม่ใช่ให้ด้วยความขาด
อืม ค่ะ
ที่ตัวเองเต็มที่ตัวเองรักตัวเองที่ตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองไม่ทำร้ายตัวเองแบบเดิมใจดีกับตัวเองเมื่อเราเป็นแบบนี้เราจึงส่งพลังงานแบบนี้ออกไปช่วยคนนี่เห็นไหม Inside Out สังคมแห่งความรักและการแบ่งปันเนอะอืม
ครูพี่เห็นภาพ พี่เห็นภาพว่าว่านักเรียนของครูทุกคนน่ะถ้าเขาเข้มแข็งอ่ะเขาคือแสงสว่างที่มัน มันพามันจะมันจะเป็นแสงสว่างและเป็นแรงดึงดูดให้ให้อีกหลายๆชีวิตเข้ามาเลยอ่ะ
ใช่ เออภาพตรงกับเราค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราถึงเลือกไม่ใช่ทุกคน คนที่ตั้งใจจริงเท่านั้นที่อยากช่วยคน แล้วเอาพลังงานนี้ เอาแสงนี้หนึ่งดวงจิตที่ตื่นรู้ค่ะ สามารถขยาย ripple effect ไปเป็นล้านคนนะ
ใช่ครู
จะยกระดับพลังงานโลกขนาดไหนเนี่ย
ทำไมพี่ถึงอยู่ตรงนี้ เพราะมันเป็นทุกอาชีพที่มันจะต้องเข้มแข็งก่อน ทำเพื่อตัวเองก่อน รักตัวเองก่อน แล้วมันถึงจะมีพลัง
แม้ถึงบอกว่า creator becoming creator โคตรสำคัญ
ใช่
เพราะมันมีเงามืดที่เรารังเกียจตัวเอง เราไม่ได้ authentic ซื่อสัตย์กับตัวเอง รักตัวเองจริงๆ
อืม
ถ้าเรายังไม่โอเคกับตัวเอง เราจะไม่สามารถช่วยคนข้างนอกได้เลยค่ะ ดีแล้ว เอาต้องขอบคุณตัวเองเยอะๆเนี่ย เออ เดินตามสเต็ปที่วางไว้นะคะ
เดินตามแบบงงๆด้วยนะครู
ถูกตบ เขาเรียกถูกตบเข้าภารกิจ อ่ะให้ความรักอีกที
เออจริงๆเดินตามแบบงงๆอะ
สามสี่ปังเย่